ขุดวีรกรรมมินพีชญาเปิดพีระมิดชวนตลกดังทำขายตรง เพจดังนั่งแฉเป็นฉากๆ ยังไม่จบลงง่ายๆสำหรับเรื่องราวของมินพีชญาหลังถูกฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หลังมีรายชื่อขึ้นแท่นเป็นบอสดิไอคอนกรุ๊ปและล่าสุดเพจเก็ตฟิลขุดวีรกรรมมินพีชญาในอดีตเคยชวนตลกดังทำธุรกิจขายตรงซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นดิไอคอนกรุ๊ปแต่เป็นธุรกิจอีกตัว โดยมินพีชญาโทรมาชวนทำธุรกิจด้วยกันเอารูปรถหรูมาเปิดให้ดูและถามว่ารถหรูทั้งหมดชอบคันไหนก่อนจะถามว่าที่บ้านมีรถกี่คันหลังจากนั้นมินก็ถามตลกดังว่าพี่มีเงินถึง500ล้านหรือยังตลกดังก็ตอบไปว่ายังไม่มีมินถามอีกว่าพี่มีเท่านี้พอหรือยังเอาอย่างนี้มินจะทำให้พี่รวยแล้วเปิดพีระมิดให้ตลกดังดูพร้อมบอกว่าพี่ช่วยหาคนให้มินอีก200คนแล้วพี่จะรวยแถมบอกว่าพี่เป็นคนอีสานมีคนรักเยอะน่าจะทำงานและหาได้เยอะกว่ามินแน่นอนก่อนที่ตลกดังจะเห็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเลยบอกว่าแม่กินอันนี้อยู่มินเลยชวนสมัครสมาชิก 20,000 กว่าบาทแต่เดี๋ยวให้เขาส่งของให้ที่บ้านซึ่งตลกดังคนนั้นก็ตัดสินใจสมัครเพราะเผื่อว่าได้ส่วนลดและจะได้จบๆแต่หลังจากนั้นก็มีเบอร์ที่เคยโทรมานัดไปหามินซึ่งเป็นผู้ช่วยของมินโทรจิกว่าทำงานหรือยังหาคนให้ได้หรือยังซึ่งตอนนั้นตลกดังก็เอะใจว่าทำไมต้องอยากให้ทำงานอยากให้รวยอะไรขนาดนี้หาคน200คนไม่มีปัญญาไปหาเองหรอก่อนที่ตลกดังจะไหวตัวทัน จากนั้นเวลาเจอมินก็เชิดใส่เหมือนไม่รู้จักก่อนที่จะมีข่าวว่ามินพีชญากลายเป็นบอสใหญ่ของดิไอคอนกรุ๊ปและเป็นข่าวดังจนถึงวันนี้